ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแบ่งขายเงินผ่อนนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะครับ ผ่อนเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานได้นะครับ ผ่อนเก็บไว้สร้างบ้านสวนในอนาคตได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ ทางเจ้าของที่ดินได้ จัดล็อกแบ่งขายไว้จำนวนหกแปลงด้วยกันนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านตะเคราะห์พัฒนานะครับตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับตลาดสดของเทศบาลตำบล เมืองคงนะครับ อยู่ห่างจากตลาดห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอคงมาประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับทางเจ้าของที่ดินได้ แบ่งเป็นถนนสาธารณะไว้นะครับ หน้าแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะทุกแปลงนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ถมดินไว้สูงระดับเดียวกับถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับ สำหรับแปลงแรกนะครับจะมีเนื้อที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับอยู่ติดถนนสองด้านนะครับเป็นถนนคอนกรีตเส้นเดิมนะครับ ทางด้านทิศใต้ และเป็นถนนที่ทางเจ้าของได้แบ่งไว้นะครับทางด้านทิศตะวันออกอีกหนึ่งด้านนะครับสำหรับแปลงแรก มีทั้งหมดหกแปลงด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียด หน้ากว้างแต่ละด้านนะครับ ราคาของแต่ละแปลงนะครับอัตราการผ่อนชำระนะครับของแต่ละแปลงนะครับ ทางเจ้าของที่ดินนะครับได้กำหนดให้แบ่งจ่ายได้นะครับภายในระยะเวลาห้าสิบงวดนะครับโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ เนื้อที่แปลงละสามร้อยตารางวานะครับจำนวนห้าแปลงนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดตารางวาเป็นแปลงแรกนะครับมีอยู่หนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรนะครับอยู่ใกล้กับสวนน้ำเมืองคงนะครับในเขตพื้นที่ บ้านตะเคราะห์พัฒนานะครับ ห่างจากวัดตะเคราะห์นะครับเป็นวัดขนาดใหญ่นะครับเป็นวัดที่ ชาวบ้านรู้จักกันดีนะครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียง ห่างจากตำแหน่งแปลงที่ดินของเราไปเพียงแปดร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงของเรานะครับสามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับห่างจากตลาด สถานที่ราชการประจำอำเภอนะครับสถานีรถไฟเมืองคงนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร โรงเรียนเมืองคงนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินจะมีลักษณะตามรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ แปลงละ สามร้อย ตารางวาจำนวน ห้า แปลง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา แปลงแรกแปลงนี้นะครับ มีอยู่ หนึ่ง แปลง ขายในราคาตารางวาละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับแปลงละ สามร้อย ตารางวา แปลงแรกอยู่ติดถนนสาธารณะสองด้านนะครับ อาจจะขายอยู่ที่ตารางวาละ สองพัน บาท สำหรับตารางการผ่อนชำระนะครับ สามารถทักไลน์เข้ามานะครับ ดูรายละเอียดตารางการผ่อนชำระได้นะครับ ท่านใดที่ฟังไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งรายละเอียดให้ทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจนะครับ ติดต่อกับทางเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับคือหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ ถนนในโครงการของเรานะครับ กว้าง ห้า เมตร เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของที่ดินได้ รังวัดนะครับ แบ่งแยกโฉนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการรอรับโฉนดอีกไม่เกิน สองเดือนข้างหน้านะครับ มีหลักโฉนดชัดเจนนะครับ ทั้ง สี่หลักเลยนะครับ แต่ละหนึ่งแปลงจะมี สี่หลักนะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ รังวัดแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้ว แปลงที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ติดกับถนนสองด้านนะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดึงไฟฟ้าเข้าไปสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ปลูกต้นไม้ทำสวนไว้ได้นะครับ ในระหว่างการผ่อนชำระนะครับ เจ้าของที่ดินได้ อนุญาตให้เข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อน้ำต่อไฟนะครับ ยกกระท่อมนะครับ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ชุมชนนะครับ แปลงนี้นะครับ สำหรับแปลงที่หนึ่งนะครับ จะมีหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรนะครับ เนื้อที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ สำหรับแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองนะครับ จะมีเนื้อที่ สามร้อย ตารางวานะครับ ตั้งแต่แปลงที่สองไปจนถึงแปลงที่หกนะครับ จะมีเนื้อที่เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ สามร้อย ตารางวา ในแปลงที่สองจะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะของโครงการนะครับ ที่เจ้าของได้ทำไว้ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบหก เมตรนะครับ ลึก สี่สิบห้า เมตร แปลงที่สามนะครับ หน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตรนะครับ ยาว สี่สิบสาม เมตรนะครับ ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับ อาจจะมีน้ำขังบ้างเล็กน้อยนะครับ แปลงที่สี่แปลงที่ห้านะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่สามสิบและสามสิบสามเมตรตามลำดับนะครับ แปลงที่หกแปลงสุดท้ายนะครับจะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะของโครงการอยู่ที่สามสิบสามเมตรนะครับ ถมดินไว้สูงระดับเดียวกับถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับ ผ่อนทิ้งไว้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะมาสร้างบ้านได้เลยนะครับอาจจะทำให้ดินแน่นดินอยู่ตัวนะครับก่อสร้างแล้วดินจะไม่ทรุดตัวนะครับ ทางเจ้าของอาให้ผ่อนได้นะครับจำนวนห้าสิบงวดนะครับ การทำสัญญานะครับจอง หนึ่งหมื่น บาทนะครับวันทำสัญญาจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่น บาทรวมเป็น สามหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือสามารถผ่อนตรงกับทางเจ้าของได้นะครับผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะครับ แปลงที่สองจนถึงแปลงที่หกนะครับจะมีเนื้อที่เท่ากันคือสามร้อยตารางวา ขายราคาตารางวาละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งหมื่น กับอีกสองร้อยบาทนะครับจำนวนห้าสิบงวดนะครับโดยที่ไม่มีดอกเบี้ย หลังจากทำสัญญาแล้วนะครับสามารถเข้าปรับปรุงเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ สามารถปิดงวดได้ตลอดอายุสัญญานะครับท่านใดที่สนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัด เดินทางมาดูตำแหน่งแปลงที่ดินของเราได้นะครับมาเลือกได้ว่าจะเอาแปลงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายรายละเอียดการผ่อนชำระของที่ดินแต่ละแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดฟังไม่ทันนะครับ บริเวณนี้จะมีทั้งหมดหกแปลงนะครับแปลงที่หนึ่งจะมีเนื้อที่ เยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดตารางวาอยู่ติดถนนสองด้านนะครับขายราคาตารางวาละ สองพัน บาท ผ่อนชำระจำนวนห้าสิบงวดนะครับงวดละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ นอกนั้นนะครับแปลงที่สองถึงแปลงที่หก จะผ่อนชำระเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กับอีกสองร้อย บาทนะครับจำนวนห้าสิบงวด ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับมาเลือกชมได้ว่าจะเอาแปลงไหนนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ